โอเค นะ แคน o.k เนี่ยกูจะไม่ o.k นะถ้าเป็นแบบเนี้ย คือตอนแรกไม่ได้คิดอะไรเลยนะเอาจริงๆนะฮะผมเนี่ยเรื่องแคนก็คือเรื่องของใครของมันแต่ตอนนี้มันไม่ใช่นะไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับแคนเลยคือมันเป็นระหว่างแคนกับตัวกูคนเดียวนะครับซึ่ง ก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่าที่ผมจะบอกต่อไปนี้มันเป็นเหตุ คือมันโคตรปัญญาอ่อน เรื่องไม่กี่อย่าง นะ คือปัญญาอ่อนมาก เนี่ยเอางี้นะฮะคือผมเนี่ยคลิปที่ผมทำมานี่คือฮาคือเป็นฮาใช่ไหมพูดถึงแคนมาเสร็จปุ๊บมันก็มาเป็นกลุ่มใช่ไหมล่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นแบบเรื่องตีกันเดือดร้อนอะไรเลยเนี่ยเด็กหัวดอท้ามีดหนึ่งหนึ่ง
เขาบอกหาคนเก่ง
โฟกัสไปที่เจ้าสาว MC นะฮะคลิปนี้ แล้วคราวนี้ ผลปรากฏว่านะฮะ ดูสิฮะมีเนื้อหาของคือแคน o.k มันก็มาอะไรก็ไม่รู้นะฮะคนของแคน o.k
ไม่ไม่ไม่ ไม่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 เฮียแม่งเกือบตาย
กูไม่คือสำหรับผมแล้วแคนนี่ก็คือเรื่องของใครของมันนะแต่ตอนนี้คือ คนของมึง o.k มายุ่งกับกูกูไม่เอาผิดมึงแต่กูจะเอา อีหานี่ นะ เนี่ยบัก X7 ปอเนี่ยคือบอกเลยนะ เนี่ยฮะเหตุผลไร้สาระมาก
ฝั่งนั้นหรือฝั่งเรา
ไม่เสร็จคือโฟกัสไปที่แม็กเซทั้งหมดเจ้าสาว
ฝั่งนั้น
MC
มันไม่มันยุบหา
ไปมาเสร็จปุ๊บ เนี่ยแล้วก็ไปโฟกัสที่2ของสีแดงนะ o.k 2คนคือแค่2คนถ้ามึงเดือดร้อนนี่ มึงดูนะฮะ ดูนะฮะ2คนเสร็จปุ๊บนี่ฮะมาหาเรื่องฮะเราลองเทียบดูกันนะฮะผมไม่ได้บอกเลยว่าแคนใครกะ มาเสร็จปุ๊บกูโฟกัสไปเสร็จเนี่ยคือมันมีโฟกัสเกี่ยวกับแคน o.k อีกไหม นะแล้วตอนสุดท้ายคืออะไรนะ นี่ นะโอเค โฟกัสที่คิวก็คือเอาแต่ตอนที่ฆ่าได้คนขี้ใจลอยคนคอยใจจะขาดกูเน้นตรงนี้นะฮะ
ห้องน้ำ คนขี้ใจลอยคนคอยใจจะขาดไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วมันก็ไม่เคยเข้าใจอะไรกูเลย สมองคือเป็นผู้ใหญ่เนี่ยกูบอกเลยนะทุเรศ ทุเรศอ่ะคือกูไม่จบตอนนี้กูยังไม่จบม.ปลายเลยด้วยซ้ำ นะ กูไม่จบม.ปลายเลยด้วยซ้ำนี่มาเสร็จปุ๊บกูว่าแบบพวกคนเล่น Xshot สมัยนี้มันไม่ได้มีแค่เด็กไงมันมีผู้ใหญ่เข้ามาเล่นด้วย แล้วแต่ละครั้งที่อันเนี้ย X7 ปอเนี่ยมาเสร็จปุ๊บอะไรก็แคน o.k คือแบบตัวเองดูดีหมดแน่นอน ไปเสร็จแล้วในนี้ แล้ว คือมันคือเข้าใจไหมมันเหมือนแบบรักษาภาพ ของตัวเองอะ ทั้งที่คนทำเนี่ยมันไม่ได้คิดจะทำอะไรเลย ดูสิฮะ Can my friend เนี่ย มาดูนะฮะ Can my friend มึงดูนะฮะว่า
สว่างเกิน
เขามากันยกแคลน
เปล่าไม่ได้ดีใจขนาดนั้น
2 กับ 4
ไม่ได้
เนี่ยค้าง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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย นี่ฮะ my friend ยกแคน เนี่ย ดูคอมเมนต์นะฮะเขาไม่เคยพูด ถึงอันนี้เนี่ย ไม่คิดว่าแคนตัวเองจะโดนขายถ่ายด้วยแต่ว่าด้วยแม่งพูดสักขำมาเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้มี เนี่ยเห็นไหม เพราะว่าเขาเป็นมิตรไง แต่ว่ามึงทำตัวไม่เป็นมิตรมันก็จะแปลกมันก็จะไม่แปลกเลยที่มึงจะมีคนมาคอมเมนต์แบบนี้ โอเคนะ อยากกลับบ้านไปหาแคน MF เนี่ยเห็นไหมมันคือสมองมึงคิดด้วยอะไรคือมึงคือศักดิ์ศรีมึงทั้งนั้นเลยเหรอนะ บอกตามตรงนะว่าผมเนี่ยสำหรับศักดิ์ศรีแล้วเนี่ยถ้าเป็นแค่ในเกมอะมึงอย่ามาคุยกันเลย มันไม่ใช่ชีวิตจริง อย่ารักษาหน้านี้ เห็นไหม My Friend ครบเนี่ยเขามาเนี่ยเขามาพร้อมศักดิ์ศรีแล้ว7คนเนี่ยเขามาสิปุ๊บเขาแพ้เขาก็ยอมรับอีหานี่2คนมึงก็จะคือหัวใจจะวาย กูไม่เข้าใจ คือกูไม่เข้าใจมาสิปุ๊บฮาร์โมเนียสมาสิปุ๊บอยู่จอยทีมก็ ทีมนั้นเขาแพ้แต่นี้นะบอกก่อนฮะเกมล่าสุดเนี่ยบอกก่อนเลยฮะเล่นจนจบเกมนี้แค่โอเคมึงก็ชนะ พอใจไหม พอใจไหม หรือมึงยังไม่พอใจมาสิปุ๊บพิมพ์สัญญาความหมายก็เท่าเดิมเอา คือคลิปกูถ่ายกูมีสิทธิ์ตัดของกูใช่ไหมล่ะกูไม่ได้มีสิทธิ์ไปทำหน้าที่ทำงานให้มึงที่กูจะต้องมาตัดเฉพาะเอาแคนโอเคค่าเยอะแยะทำไมไม่เอามาลงเอาก็คลิปกู channel กู นะถ้ามึงอยากได้มึงก็ไปหาถ่ายเอาเอง คอมกู กูไม่ใช่พ่อกูไม่ใช่ลูกของมึงมึงไม่ใช่พ่อกูนะ คือตอนแรกไม่ได้คิดอะไรแล้วไปเสร็จแต่คือถ้าไม่มีคอมเมนต์หานี้มาเสร็จปุ๊บแคนโอเคมันก็จะผ่านไปเลยก็คือไม่มีหาอะไรเลยมันจะไปโฟกัสที่ไอ้เจ้าสาว MC เนี่ย ที่แม่งไปหาคนเก่งยุบเนี่ย แต่ไอ้หาเนี่ย นี่ฮะกูเจาะจงคนเดียวนะกูไม่เจาะจงเป็นนั้นกูไม่เอาส่วนมากเพราะกูไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเป็นแบบมึงหรือเปล่า มาเสร็จปุ๊บจัดการคือจุดจุดเดียวเสร็จปุ๊บถ้ามันลามใหญ่เสร็จปุ๊บถ้ามันแบบยอมรับไม่ได้กันทั้งแคร์เนี่ยก็ไม่ต้องมาตีในเกมกันในเกม นะ ไม่ต้องมาตีกันในเกมไม่ต้องมาท้าเลยเพราะกูไม่ชอบ มาเสร็จ ใช่กูกะกูไม่อยากกันนั้นโอเคไหม กูไม่ชอบเข้าใจไหมเรื่องตีกันมาแบบในเกมมาสิปุ๊บท้ายุบคือว่าไงปัญญาอ่อนมาสิปุ๊บถ้าท้ายุบถ้ามึงแพ้ถ้ามึงบอกถ้าเขาบอกให้ยุบมึงจะยุบไหมล่ะก็ไม่อีกใครไอดีใครใครเขาก็ห่วง กูเลยตอบปฏิเสธทันทีเลยถ้าใครมาท้าผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่ ผมไม่ตี ไอดีกูเรื่องของกู มาเสร็จปุ๊บมีคนมาด่าเสร็จปุ๊บเนี่ย แคโรเคเนี่ย บอกเลยฮะอย่าคือแค่คลิปแค่คือถ้ามึงแค่ แคนโอเคโผล่มา2คนแค่เนี้ย มาเสร็จแล้วกูฆ่าไป2ในนี้แค่นี้คือมันน้อยมากแล้วไปดู My Friend สิโดนฆ่าไปเท่าไหร่ เยอะ เยอะเลยแพ้ด้วย7คน เขาไม่เคยบ่นเลยสักครั้งหนึ่งว่าไวฮันเตอร์มาสิปุ๊บอะไรนู่นไม่เคยมีมึงคนเดียวเนี่ย ไม่จบเกมเลยด้วยซ้ำนะไม่รู้รายละเอียดอะไรเลยถ้าได้ที่กูหยุดจบเกมอะกูบอกเลยนะฮะไอ้เกมเมื่อกี้ โอเคทีมสีแดงอะชนะ ไม่ใช่กูเพราะกูก็ออกไปก่อนหน้านี้แล้วเพราะกูสู้มันไม่ได้ มันกูถึงต้องออกไงไอ้เขาว่าไม่ไหวไม่ไหวเนี่ย เซียน ก็คือความพอเลิกก็แสดงว่ากูตายเยอะแล้วตอนนั้นอะ แต่ดูเหมือนพวกมันจะไม่เข้าใจกูอยู่เหมือนเดิมเพราะว่า กูมันก็แค่ คนที่แบบไม่ได้เล่นเก่งอะไรใช่ไหมล่ะ ไปเสร็จกูไม่ได้มีอิทธิพลแบบเป็นแคลนอะไรเป็นหาอะไรเล่นเก่งมาสิปุ๊บแสดงศักดินาในเกม มาเสร็จกูของกูเล่นเอาสนุกเนี่ยมาเสร็จปุ๊บเนี่ย YouTube เนี่ยวงใหญ่กว่า ถ้าดังในวงแบบเล็กๆจากแค่ในเกมเนี่ยคือแบบอย่าเลย อย่าเลยคือผมเนี่ยไม่เอาเลยนะไม่เอา คือผมเนี่ย เล่นไปเนี่ยคือแบบจุดประสงค์นี้ก็คือไปเจอเด็กท้าใช่ไหมล่ะก็เลยมาตัดคลิปมาเสร็จปุ๊บเนี่ยไอเนี่ยมันท้าโคตรกากไปเสร็จแล้วก็โดนหมาหลอกแค่นั้นเอง มันก็แค่นั้นแต่ OK แต่อะไรอะฮะแค่ แคน OK นะแคน OK 2คนไมเฟน7คนเอาสิ เอาสิ เขามายกแคนเขายังไม่ได้พูดบ่นสักคำเลยว่าทำไมมึงไม่เอาฉากนู้น อะไรนู้น ไม่เสร็จเขาไม่ได้เอาอะไรมากเลยด้วยซ้ำเนี่ยแค่เนี้ยแค่ไม่กี่แค่ค่า2เสร็จปุ๊บ มาเสร็จปุ๊บกูไม่ได้เอาค่าคลิปแบบค่าไม่ค่าแบบ OK มาทั้งคลิป แค่ฉากหนึ่งที่มันพูดว่าคนขี้ใจลอยคนคอยใจจะขาดคือมึงจะ หัวใจวายเลยใช่ไหม ได้เลย แล้วกูนี่ใจร้อนนะ บอกตามตรงแล้วผมใจร้อนแล้วเวลาเจอเรื่องปัญหาเลยที่โคตรปัญญาอ่อน จริงๆ โคตรปัญญาอ่อนแค่เนี้ย คือเรื่องแค่เนี้ยมึงคือถ้ามึงอายุ20เนี่ยกูจะด่ามึงว่าปัญญาอ่อนสมองเด็ก โตเป็นควายคิดไม่ได้แค่เนี้ย แค่เสี้ยวหนึ่งแค่โดนฆ่าเสี้ยวหนึ่งคือมึงเดือดร้อนนี่มึงไปดู My Friend สิโดนฆ่ามากี่ครั้ง แพ้ไปกี่รอบอะ มิหนำซ้ำเนี่ย มายกแขนเข้ามาทั้งศักดิ์ศรีเลยนะไปเสร็จเขายอมรับอะแต่มึงไม่เค เพราะนั้นอย่าเลย ไอ้ถ้าเรื่องแค่ตัดคลิปแค่นี้ไม่ต้องมาเถียงกู คลิปใครคลิปมันมึงก็ทำ channel มึงไปสิกู คือกูก็อยู่ของกูนะ แต่จู่ๆมึงเข้ามาชีวิตนี่คือกูต้องหยิบมามึงมาเลยอะ อยู่นิ่งๆไม่เป็นอะ เนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ย มึงลบคอมเมนต์ออกแต่คลิปนี้จะอยู่ต่อไป คอมเมนต์ทั้งหมดที่มึงมี กูกดบวก ตรงนี้ปุ่มถ่ายภาพของแฟบ อยู่ไปตลอดกาลอ่ะโอเคนะ ดังนั้น แคน OK ผมไม่พูดถึงแคน OK X7 ปอตอนนี้ ถ้ามึงคิดว่าถ้ามึงไม่อยากทำให้แบบคนอื่นเขาแบบแคนตัวเองดูแย่เนี่ย เลิก ถ้ามึงมาเดือดร้อนแค่คลิปแค่เนี้ย บอกตามตรงนะปัญญาอ่อนไมเฟนเขาโดนฆ่าไปตั้งเยอะนะมึงแค่เนี้ย คือมึงโดนไปแค่นี้มึงเข้าใจไหมมันยังเป็นแบบ กระจอกอะ ของเขา อะโดนหนักอะเขายอมรับอะ มาเสร็จปุ๊บมันน่าชื่นชมนะ ไอ้เวลาที่คนแบบแพ้แล้วเขายอมรับแพ้เนี่ยน่าชื่นชมนะแต่นี้ไม่ แค่โดนฆ่าไปนิดหน่อยแม่งก็ร้องแล้วอะแบบเนี้ยเหมือนเด็กโอเคนะ โอเคผมก็หมดเรื่องที่จะบ่นต่อแล้วตอนนี้เพราะว่า บ่นไปก็คือแบบ เสียเวลาเปล่า ไม่รู้ว่ามันจะฟังหรือเปล่าบ้างอะไรแบบเนี้ยคนแบบสมัยคนเล่นเกมแบบเนี้ยเกม Xshot มันไม่ค่อยมีใครฟัง นะโอเคนะ ก็จบแค่